สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับก็ พระมากับรถนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวรถนะครับก็จะมาโชว์พระนะฮะ โชว์พระเครื่องนะครับที่เฮียอาร์ม เช่ามาบ้างนะฮะแล้วก็ได้มากับรถที่ซื้อบ้างนะฮะ องค์นี้ได้มากับรถเก๋งที่ซื้อเข้ามาขายนะฮะรถก็ขายไปแล้ว นี่ครับ เท่าที่ดูก็เป็น เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าเฮียอาร์มไม่ใช่เซียนพระนะครับผมก็ดูแท้ดูเทียมไม่เป็นนะครับ แต่ว่าก็พอจะศึกษามาบ้างนะนิดนิดนิดหน่อยๆงูปลานะครับผม ก็แบ่งมาชมครับแบ่งมาชม องค์นี้พุทธคุณดีมากฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแต่ว่าเป็นพระนอกวัดนะฮะ เป็นหลวงปู่ทวดออกที่ วัดไทรใต้นะฮะนครสวรรค์นะครับผม ถ้าแท้ก็คือทันหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะฮะ นี่ครับหลวงปู่ทิมร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ ก็เท่าที่ดูเบื้องต้นก็มันก็มี องค์พระนะฮะมีรอยตะไบนะฮะ มีรอยตะไบนะครับทุกด้านเลยฮะรอยตะไบเก็บงานหลังจากออกจากพิมพ์นะฮะ พิมพ์หล่อนะครับ แล้วก็มี ตัวบล็อกที่มันเป็นน่าจะเป็นทรายนะฮะดูจากผิวพระนะฮะ ผิวพระก็จะเป็นเม็ดๆนะครับเป็นเหมือนอะไรนะเขาเรียก อะไรอะพื้นผิวมะละนะฮะ เนี่ยครับมันก็มีตำหนิมีอะไรประมาณนี้นะ ตามแบบฉบับของพระหล่อแบบโบราณนะมันจะไม่ได้เรียบนะ นี่นะครับ ด้านหลังนะ หลวงปู่ทวด หลังเขาเรียกหลังเตารีดนะฮะหลังเตารีด อันนี้เป็นของดีนอกวัดนะฮะ อันนี้ออกวัดไทรใต้นะครับปี06นะฮะ ทันหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกนะครับผม นี่นะก็จะสวยงามแบบนี้นะฮะ องค์นี้ก็เดี๋ยวเฮียอาร์มก็จะเอาเลี่ยมนะเลี่ยมเอาไว้บูชานะครับผม เดี๋ยวมีรอบหน้ามีองค์อื่นมาครับไม่ว่าจะเช่ามาหรือมากับรถก็เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้FC ได้ดูกันอีกนะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ